เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับยูมินิติศาสตร์ปี 1เช่นเคยนะคะว่ารายการของเราก็ยังคงเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิต บุคลากรและทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ เราก็เจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงที่ FM 101.5 Chula Radio Plus ใครที่อยากมาพูดคุยกันหรือว่าหาช่องทางฟังย้อนหลังก็สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาไปยาน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans เราจะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนและฟังที่ไหนได้บ้าง รวมถึงในตอนนี้ทั้งสองช่องทางก็ยังมีการลงงานเขียนที่ให้ความรู้และงานเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมต่างๆ ถ้าติดตามเอาไว้นอกจากจะไม่พลาดประชาสัมพันธ์ของรายการแล้ว ก็ยังได้อาหารสมองอีกด้วยนะคะ คุณผู้ฟังในที่นี้มีใครชื่นชอบการอ่านหนังสือไหมคะ พอได้ยินคำถามนี้กันแล้วก็อยากจะชวนให้คิดไปมากกว่านั้นอีก เสน่ห์ของการอ่านหนังสือที่ทำให้เราตกหลุมรักในการอ่านคืออะไร จนหลายๆครั้งก็อาจจะรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจจนอยากจะลุกขึ้นมาเขียนเล่าเรื่องราวด้วยตัวเอง คำตอบของหลายๆท่านก็อาจจะแตกต่างกันไป วันนี้รายการมนุษย์จุฬาจึงพาแขกรับเชิญซึ่งมีประสบการณ์และเรื่องราวน่าแบ่งปันเกี่ยวกับหนังสือมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ขอเชิญพบกับคุณปกป้อง สิรภพ พรอำนวยผล นิสิตคณะอักษรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ช่วยแนะนำตัวเองให้คุณผู้ฟังรู้จักกันอีกสักรอบหน่อยนะคะ
ครับก็สิรภพ พรอำนวยผลปกป้องอักษรศาสตร์ปี 1ครับแล้วก็ตอนนี้เป็นนักเขียนของสำนักพิมพ์ผีเสื้อแล้วก็ฟรีแลนซ์ให้กับนิตยสารออนไลน์ The Cloud ครับผม
รู้ตัวเองตั้งแต่ตอนไหนคะว่าชอบหนังสือมากๆ
ชอบหนังสือมากๆนะครับคงเป็นตอนที่อ่านหนังสือ ที่ไม่มีภาพเล่มแรกครับเล่มแรกที่ผมอ่านคือน่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหนังสือของคุณแม่ ผมรู้สึกว่า ถ้าเราเริ่มจากอ่านหนังสือเล่มแรกที่เราอ่านเป็นทำให้เราประทับใจแล้วก็อยากอ่านต่อมันจะทำให้เราอยาก ชอบหนังสือยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งพอเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะมันทั้งประทับใจทั้งทำให้ผมอยากอ่านต่อแล้วก็ อยากรู้ด้วยว่าหนังสือเล่มอื่นๆอ่ะมันจะให้ความสนุกให้ความประทับใจเราได้ขนาดนี้ไหมก็เลยคิดว่าคงจะเป็นตอนอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรกครับ
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยหนังสือมันก็มีหลายแนวแล้วก็หลากหลายประเภทมากๆแนวไหนที่คุณปกป้องชอบอ่านมากที่สุดคะ
อืชอบอ่านมากที่สุดคงเป็นแฟนตาซีครับวรรณกรรมแฟนตาซีทั้งของเยาวชนแล้วก็ของผู้ใหญ่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแฟนตาซีมัน ให้โอกาสนักอ่านได้กลับไปทบทวนกลับไปเจอตัวเองในวัยเด็กที่เราอาจจะ เราได้ใช้จินตนาการไปกับโลกที่นักเขียนสร้างขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆอาจจะทำหล่นหายไประหว่างที่เราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ มันทำให้เราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับผมชอบเลยชอบแฟนตาซี
แล้วหนังสือแนวแฟนตาซีเนี่ยมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากแนวอื่นยังไงบ้างคะ
อืมตรงการสร้างโลกมั้งครับเพราะว่าหนังสือแนวอื่นๆส่วนใหญ่จะ มีโลกที่ ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงกับโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันหรือใช้โลกที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็น setting ของเรื่องในขณะที่แฟนตาซีก็สร้างโลกของตัวเองขึ้นมาไม่มากก็น้อยดังนั้น พอเราอ่านเราก็จะต้องได้รู้จักได้เข้าใจโลกได้ เรียนรู้ความเป็นไปของโลกนั้นไปพร้อมกับที่ตัวละครเอกได้เจอครับ
แล้วได้ยินมาว่าคุณปกป้องเนี่ยเคยไปฝึกงานที่สำนักพิมพ์ผีเสื้อมาด้วยอยากทราบว่ามีเรื่องไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษแล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มในตัวตนของคุณปกป้องมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ตอนไปฝึกงานสำนักพิมพ์ผีเสื้อแหละครับ
ใช่ค่ะ
อืม ถ้าให้ประทับใจคงประทับใจทุกอย่างครับเพราะว่าเป็นหนึ่งคือเป็นหนึ่งในสำนักพิมพ์โปรดที่อ่านมาตั้งแต่เด็กๆด้วยผมโตมากับวรรณกรรมเยาวชนของที่นี่หลายเรื่องครับแต่ว่าส่วนที่เติมเต็มอะคือผมได้ เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ทำงานในสำนักพิมพ์จริงๆได้ทำงานกับหนังสือที่ไม่ใช่แค่ในฐานะนักอ่านหรือว่าในฐานะนักเขียนทำให้ผมได้เห็นกระบวนการเบื้องหลังเห็น ความเป็นไปของระบบหนังสือของไทยแม้จะในฐานะของสำนักพิมพ์ที่ไม่ได้ใหญ่มากแห่งหนึ่งซึ่ง รู้สึกว่าให้แรงบันดาลใจแล้วก็ ช่วยเปิดโลกของผมกับโลกของหนังสือให้มัน กว้างกว้างขึ้นนะครับ
แล้วครั้งแรกที่คุณปกป้องเนี่ยได้เริ่มจากปากกาเขียนหนังสือเป็นของตัวเองขึ้นมามันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะจาก การเป็นผู้อ่านมาก่อน
อืม ผมรู้สึกว่าความยากของ ช่วงแรกในการเขียนนะครับคือ เรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเขียนมันจะไปให้ใครอ่านเขียนแล้วใครจะได้ประโยชน์ดังนั้นเราไม่รู้ว่าเราควรจะเขียนโดยเน้นส่วนไหนเน้นประเด็นไหนหรือว่า สื่อสารกับใครเป็นพิเศษ คือการที่เรายังจับจุดไม่ได้มันคือความยากที่สุดครับแต่ว่าถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้มันก็ง่ายขึ้น
แล้วมีเทคนิคอะไรไหมคะที่ ตรงนี้แหละที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะเขียนให้ผู้อ่านได้รับรู้เหมือนกับเราค่ะ
จะเรียกว่าเทคนิคก็คงไม่ได้ครับเออแต่ว่าเป็นการเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆจนเรารู้ว่าเราอยากเขียนอะไรต่อเขียนในสิ่งที่เรารู้จักมันดีครับถ้าเราเขียนในสิ่งที่เรารู้จักมันดีเราจะต่อยอดจากมันได้ง่ายขึ้น
แล้วก็มีหนังสือของคุณปกป้องที่ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นสาขาสารคดีสำหรับเด็กและวัยรุ่นเรื่องความสุขของเด็กสมาธิสั้นช่วยเล่าความเป็นมาหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงเริ่มเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่ครับ เล่าก่อนละกันครับว่าหนังสือความสุขของเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเป็นตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ผีเสื้อเด็กๆซึ่งจุดเริ่มต้นของมันคือ เป็นโครงการของสำนักพิมพ์ผีเสื้อที่ชื่อว่าสมุดบันทึกวัยเยาว์ซึ่ง บรรณาธิการสำนักพิมพ์เนี่ยจะให้เด็กๆจากทั่วประเทศเขียนจดหมายด้วยลายมือส่งไปที่สำนักพิมพ์เพื่อขอสมุดบันทึก ซึ่งพอเขียนไปแล้วก็จะได้สมุดบันทึกมาแล้วก็เขียนเรื่องเขียนอะไรก็ได้ลงไปในนั้นครับซึ่งสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนพอได้สมุดมาแล้วลูกเขียนเนี่ยก็อาจจะมีถ่ายส่งหรือว่าส่งสิ่งที่เขียนกลับไปให้บรรณาธิการอ่านในช่องทางออนไลน์บ้าง ทีเนี้ย มันก็เลยตามมาว่าบรรณาธิการของผีเสื้อคืออาจารย์มกุฎอรฤดีเนี่ยเขา เห็นว่าเด็กบางคนที่เขียนจากโครงการเนี้ยมีใช้คำว่ามีแววหรือว่ามีสิ่งน่าสนใจที่เอาไปต่อยอดได้ เขาก็เลยอาจจะลองทาบทาม เด็กบางคนที่เขียนให้ลองเขียนต่อไปในเรื่องราวนั้นๆ บางคนก็ได้กลายเป็นนักเขียนของผีเสื้อเด็กๆ บางคนก็อาจจะหยุดเขียนไปเพราะว่าด้วยเหตุผลบางประการนะครับ แต่ว่าอย่างส่วนของผมเนี่ยคือน้องสาวของผมเป็นเด็กในโครงการสมุดบันทึกวัยเยาว์ซึ่งก็คล้ายกับเด็กคนอื่น ที่ เขียนส่งไปแล้ว <coughs> บรรณาธิการเขาคิดว่าน่าสนใจก็เลยลองชวนไปคุยกันไปสื่อสารกันที่สำนักพิมพ์ซึ่งวันนั้นนะผมไปด้วยครับ ทีเนี้ย พอเขาคุยกับน้องน้องผมเสร็จ เขาก็ลองมาคุยกับผมดูแล้วพอเขารู้ว่าตอนเด็กๆกับผมเป็นสมาธิสั้นซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เขาบอกว่าลองทำไมไม่ลองเขียนเรื่องของตัวเองในฐานะเด็กสมาธิสั้นที่ ต้องใช้ชีวิตในสังคมคนปกติดู ผมก็ ตอนนั้นยังไม่ได้สนใจอะไรมากครับแต่ว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยลองเริ่มเขียน แต่ว่าพอเขียนเขียนไปมันกลายเป็นว่าพอได้ทบทวนตัวเอง ได้มองย้อนกลับไปที่อดีตเห็นอุปสรรคเห็นการเติบโตเห็น เรื่องราวที่ผมก้าวข้ามมาตลอดชีวิต ก็คิดว่ามีเรื่องที่น่าสนใจและอยากเล่าเพิ่มเติมก็เลยเขียนไปเรื่อยๆครับรู้ตัวอีกทีมันก็ผ่านไปประมาณปีหนึ่งได้ออกมา เป็นความเรียงรวมๆกันประมาณ 40 เรื่องครับ สุดท้ายก็ได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือ ที่ชื่อความสุขของเด็กสมาธิสั้นครับส่วนเรื่องรางวัลนี้จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะครับแต่ว่าคือพอสำนักพิมพ์ส่งไปแล้วได้ ก็ดีใจครับ นี่คือที่มาประมาณนี้
แล้วเนื้อหาในหนังสือเนี่ยเป็นประมาณไหนบ้างคะแบบพอเล่าคร่าวๆให้เราฟังได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับเนื้อหาในหนังสือคือจะเป็นบันทึกประสบการณ์เรื่องราวที่ผมเจอรวมถึงมุมมองที่ผมมองเรื่องต่างๆต้องเล่าเพิ่มเติมว่าหนังสือเล่มนี้เขียนตอนผมอยู่ชั้นมัธยมปีที่1แล้วก็เขียนจบตอนประมาณมัธยมศึกษาปีที่2ตอนกลางๆไป ปลายปีครับ ก็จะเล่าเป็นเรื่องราวตั้งแต่เท่าที่จำความได้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนเรียนร่วมกับคนปกติ อุปสรรคที่เจอในชีวิตว่าเห็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยรับมือยังไง เรามีอะไรที่เราแตกต่างไปจากคนอื่นซึ่งเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราบ้างและเรารับมือกับมันยังไง มีวิธีคิดบางอย่างที่เป็นอาการของโรคซึ่งทำให้ไม่ปกติเหมือนกับคนอื่นๆแล้วเราต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงแล้วเรากระบวนการรักษาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงอาจจะมีข้อเขียนบางเรื่องที่ผมเขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในสังคมช่วงนั้น ในมุมมองของเด็กคนหนึ่งเช่นเรื่องของจะมีช่วงที่มีข่าวของการกลั่นแกล้งบูลลี่ในโรงเรียนแล้ว มีผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีตามมาผมก็จะเขียนเรื่องเหล่านี้ในมุมมองของผมว่าประสบการณ์ที่ตัวเองอาจจะเคยเจอหรือมีร่วมกันเป็นยังไงและมีมุมมองต่อมันยังไงจัดการมันยังไงครับซึ่งผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มัน ตอนที่ผมเขียนผมยังไม่ได้คิดอย่างนี้แต่ว่าตอนที่เขียนจบแล้วมันตีพิมพ์ผมรู้สึกว่า อยากให้เพื่อนๆที่เป็นเด็กสมาธิสั้น รวมถึงเด็กพิเศษคนอื่นๆรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองได้มี ใครสักคนที่เข้าใจสิ่งเดียวกันแล้วก็ รู้ว่า เขาก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติและเขายังมีหนทางให้ไปต่อได้ครับอยากให้มันเป็นแรงบันดาลใจจะเรียกว่าแรงบันดาลใจก็คงไม่ถูกแต่ว่าอยากให้อย่างน้อยก็คือเกิดประโยชน์กับใครบ้างครับ
เรียกว่าที่มาคือพอมันเขียนจากเรื่องราวของตัวเองที่เราประสบพบเจอแล้วก็แบบเชี่ยวชาญมันจริงๆเราเจอมันเองอย่างเงี้ยมันก็เรียกได้ว่าพอเขียนออกมาแล้ว เข้าถึงเนื้อหาเข้าถึงความคิดเห็นหรือว่าอะไรต่างๆที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากๆจริงๆโดยส่วนตัวก็คิดว่าไม่ใช่แค่คนที่ประสบปัญหานี้ควรอ่านแต่คิดว่าทุกๆคนก็ควรอ่านเพราะว่ามันก็มี เรื่องของสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ถ้าได้อ่านสักครั้งหนึ่งเราน่าจะได้เห็นมุมมองที่ แตกต่างออกไปจากมุมมองอื่นๆที่เห็นในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า จริงๆเท่าที่เข้าใจคือในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่หนังสือที่เกี่ยวกับเด็กพิเศษรวมถึงเด็กสมาธิสั้นเนี่ยจะเป็นไม่ผู้ปกครองที่มีลูกเป็นเขียนไม่ก็จะเป็น นักกิจกรรมบำบัดหรือว่าจิตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเขียนแต่ว่าไม่มีมุมมองจากผู้ป่วยไม่มีมุมมองจากเด็กเองที่ถ่ายทอดให้คนอื่นรับรู้ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่หนังสือสำหรับคนที่ ป่วยรวมถึงผู้ปกครองเท่านั้นแต่ว่ารวมถึงคนทั่วไป ที่อยากให้เขาเข้าใจว่า เด็กพิเศษซึ่งหมายรวมถึงเด็กสมาธิสั้นและกลุ่มอื่นๆด้วยเนี่ยเขาเป็นยังไงคิดยังไงทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ เราไม่ได้อยากให้เขาเข้าใจหรือว่าต้องมาเห็นใจแต่ว่าอยากให้เขา รับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีที่มาอย่างนี้นะทำให้เขาเข้าใจ เด็กพิเศษมากขึ้นและรู้ว่าเขาก็ควรมีสิทธิ์ได้อยู่ร่วมในสังคมเช่นเดียวกับคนอื่นครับ
แล้วก็เห็นว่าคุณปกป้องเนี่ยได้ผลิตเนื้อหาที่ผ่านช่องทาง The Cloud ด้วย ช่องทางเนี้ยมีวิธีการเขียนที่แตกต่างจากการเขียนหนังสือไหมคะ
ใช่ครับ ก็คงต้องบอกว่าแตกต่างครับเพราะว่า The Cloud เนี่ยเป็นสื่อออนไลน์ในรูปแบบที่นำเสนอในรูปแบบคล้ายๆกับนิตยสารที่มีคอลัมน์ต่างๆซึ่งจะเขียนโดยเป็นนิตยสารไลฟ์สไตล์เนาะ ซึ่งคอลัมน์ต่างๆเนี่ยจะเขียนโดย คือหนังสือที่ผมเขียนอะผมสื่อสารกับ ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะสื่อสารกับใครผมรู้ว่าจะสื่อสารพอรู้ว่าจะสื่อสารกับใครอะผมเลย วิธีการเขียนรวมถึงประเด็นที่ผมจะเน้นประเด็นที่ผมจะผ่อน เนี่ยก็จะปรับให้เข้ากับนักเขียนเอ้ยปรับให้เข้ากับผู้อ่านที่ผมตั้งใจไว้เป็นพิเศษครับแต่ว่าพอเป็น The Cloud เนี่ยมันเป็นสื่อที่ใครก็มาอ่านก็ได้วิธีการเขียนเราเลยต้อง สื่อสารกับคนทุกคนไม่ได้สื่อสารกับคนที่เราอยากให้อ่านเท่านั้น แล้วก็ลักษณะการเขียนมันจะไม่ใช่เล่าเรื่องของตัวเองเหมือนกับที่เป็นหนังสือครับแต่ว่าเป็นบทความที่เล่าเรื่องของคนอื่นเพื่อให้คนอื่นอ่าน มันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ครับ
แล้วนักเขียนเนี่ยก็มักจะมีเรื่องราวที่อยากเล่าคุณปกป้องเนี่ยมีประเด็นไหนที่สนใจเป็นพิเศษหรือว่าประเด็นนี้อยากจะเล่าให้กับทุกๆคนฟังเป็นประเด็นที่อยากผลักดันเป็นพิเศษไหมคะ
อืม จริงๆ พวกประเด็นทางสังคมผมค่อนข้างสนใจอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าจะให้เลือกเนี่ยคงเป็นสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องของเด็กพิเศษอย่างที่บอกไปว่าผมเติบโตมาในฐานะเด็กพิเศษผมอยาก ผลักดันแล้วก็สนับสนุน คนกลุ่มนี้ว่าเขาถ้าเขาได้รับการดูแลได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและสังคมเข้าใจเขามากขึ้น เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตขึ้นมา อย่างมีคุณภาพแล้วก็ใช้ชีวิตในฐานะ คนปกติร่วมกับคนปกติทั่วไปในสังคมได้ไม่ต่างกันครับส่วนประเด็นที่สองคือเรื่องของ หนังสือ ผมรู้สึกว่า ปัจจุบันการเข้าถึงหนังสือของคนไทยรวมถึงเด็กไทย มัน ไม่มากเท่าที่ควร อย่างเช่นร้านหนังสืออิสระตามทั่วประเทศเนี่ยบางจังหวัดไม่มีแม้แต่แห่งเดียว การขาดโอกาสการเข้าถึงหนังสือมันอย่างที่บอกไปครับว่าหนังสือเล่มแรก คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราชอบหนังสือเล่มอื่นๆเปิดโลกของการอ่านดังนั้นถ้าหนังสือเล่มแรกที่เด็ก หรือว่า คนผู้คนได้อ่านไม่ใช่หนังสือที่เขาประทับใจหรือเป็นหนังสือที่มีคุณภาพพอ มันจะเป็นการปิดโอกาสทางการเรียนรู้ของเขาครับดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าถ้าเราผลักดันให้ระบบหนังสือการเข้าถึงหนังสือของคนไทยและเด็กไทยเป็นไปมากกว่านี้ มันก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้ครับ
แล้วก็พอพูดถึงเรื่องหนังสือเล่มแรกอาจจะทำให้เราไม่ประทับใจจนไม่อยากอ่านต่อเนี่ย เห็นว่าเด็กไทยหลายๆคนหนังสือเล่มแรกของเขาเนี่ยก็มักจะเป็นหนังสือเรียนมันก็เลยทำให้อาจจะไม่อยากอ่านต่อบ้างในบางครั้ง แทนที่แบบมันอาจจะเป็น หนังสือนิทานหรือหนังสือการ์ตูนในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณปกป้องคิดว่ามันจะมีแนวทาง ไหนได้บ้างที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ อ่านหนังสือเล่มแรกแล้วประทับใจแล้วทำให้เกิดการรักการอ่านแล้วก็อยากอ่านต่อค่ะ
ผมว่ามันควรจะมาจากสองส่วนครับหนึ่งคือ ครอบครัวถ้า คือด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอ่ะการให้เข้าถึงหนังสือจากระบบหนังสือสาธารณะมันยังเป็นไปได้ยากดังนั้นถ้าครอบครัว เป็นไปได้ครอบครัวควรสนับสนุนคือเลือกหนังสือที่มีคุณภาพให้อ่านแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือส่วนที่สองครับคือห้องสมุดประชาชนร้านหนังสืออิสระ แล้วก็การเข้าถึงหนังสือสาธารณะรวมถึงห้องสมุดโรงเรียนด้วย ถ้าหนังสือในสถานที่เหล่านี้มีคุณภาพเข้าถึงได้ง่ายเขาก็ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้อง ไป ต้องเข้ามาถึงกรุงเทพเพื่อรองานหนังสือหรือว่าเพื่อเข้ามาซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือในกรุงเทพเพราะว่า ในเมื่อแถวบ้านเขามีหนังสือฟรีหรือว่าหนังสือที่ดีในราคาที่เข้าถึงได้ให้อ่าน มันก็จะทำให้เขาเข้าถึงหนังสือที่มีคุณภาพได้ตั้งแต่แรกเลยครับเขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรอเพื่อให้ถึงวาระหรือโอกาสหนึ่งของปีเพื่อที่จะได้อ่านหนังสือดีๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนในประเทศไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนอะควรเข้าถึงการอ่านอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพเท่าเทียมกันครับ
แล้วก็ได้ทราบมาว่าคุณปกป้องเนี่ยเป็นสารณียกรของคณะอักษรศาสตร์จุฬาด้วยอยากทราบว่าในงานเนี้ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างคะ
คือจริงๆผมเพิ่งเข้าร่วมสารณียกรไม่นานครับแต่ว่าหน้าที่ของผมในตอนเนี้ยคือหนึ่งคือเขียนบทความสำหรับชูแม็กหรือว่านิตยสารของจุฬาครับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นตอนนี้ไปสมัครเป็นบรรณาธิการเล่มของนิตยสารประจำภาคการศึกษานี้ครับ แล้วถ้าเป็นการทำงานในช่วงนี้ก็คือ อยู่ในระหว่างการรวบรวมบทความแล้วก็ตรวจเก็บตรวจแก้เพื่อนำไปพิมพ์เล่มต่อไปครับแต่ว่าเนื่องจากว่ายังเข้ามาได้ไม่นานก็เลยยังไม่มีงานอะไรมากเท่าไหร่
แล้วการทำหน้าที่ในการเป็นสารนิยากรของคณะเนี่ยมันแตกต่างจากการที่เราเขียนหนังสือของตัวเองยังไงบ้างคะ
อืม พอสารนิยากรเรา ผมเทียบเป็นสามอย่างแล้วกันครับระหว่างเขียนหนังสือตัวเองแล้วก็เขียนที่ The Cloud แล้วก็เขียนของสถานียากร
ได้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขียนหนังสือของตัวเองอะเราสื่อสารกับผู้อ่านเราสื่อสารกับผู้อ่านที่เราคิดไว้แล้วในขณะที่ The Cloud เราสื่อสารกับ เราสื่อสารกับคนหลายๆคนเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสื่อไลฟ์สไตล์ ที่สอดแทรกประเด็นเนี่ยมันจะต้องเข้าถึงทุกคนมากกว่าในขณะที่ งานเขียนของสถานียากรครับจะ ให้อิสระในการ สร้างสรรค์กับเรามากกว่า คือเราสื่อสารด้วยวิธีการที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าถึงคนจำนวนมากก็ได้ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราอยากเล่าเป็นวิธีการใหม่ๆที่เราอาจจะ คนอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือคนอาจจะ ไม่ได้เป็นที่นิยมนักแต่ว่าเราอยากเล่าด้วยวิธีนี้เป็นวิธีการเขียน ที่ไม่ปกตินัก คือเรามีความหลากหลายแล้วก็ วิธีการสื่อสารที่ค่อนข้างเป็นอิสระครับอันนี้จะเป็นความแตกต่าง
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณปกป้องมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่อยากจะทำหรือว่าอยากจะพิชิตไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนังสือการทำงานหรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ได้ค่ะ
อืม อ๋อยากจัง อ่า
<laughs>
อยาก เติบโตในฐานะมนุษย์ให้ดีขึ้นในทุกวันแล้วก็ อยากให้การเติบโตนั้น ระหว่างการเติบโตนั้นเราได้ผลักดันสิ่งที่เราสนใจอยากผลักดันเรื่องหนังสืออยากผลักดันเรื่องการเข้าใจและเข้าถึงการรักษาของเด็กพิเศษคือ เติบโตขึ้นด้วยพร้อมกับทำสิ่งที่เราอยากทำในทุกๆวันครับนั่นน่าจะเป็นเป้าหมายที่สุดในตอนนี้
ก็จากที่ได้คุยกับคุณปกป้องมาในระยะเวลาก็ที่เรียกว่าไม่ได้นานมากนะคะแต่ว่าได้ความรู้แล้วก็ได้มุมมองอะไรใหม่ๆที่เยอะมากเลยอย่างเช่นเรื่องของหนังสือคือจริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดในมุมนี้เลยว่า บางทีแล้วเด็กอะไม่ได้ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่เพียงเพราะว่าหนังสือเล่มแรกของเขาอะไม่ประทับใจ แล้วก็ มุมมองในการเขียนหนังสือของคุณปกป้องที่เรียกได้ว่า เราก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าการเขียนหนังสือคนเขียนเขาเขียนได้ยังไงแบบเป็นเล่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขียนแบบน่าสนใจมากๆจนได้รู้ว่าแบบถ้าเราเขียนในเรื่องที่เราสนใจหรือเรื่องที่มันเกี่ยวกับตัวเราเรามีประสบการณ์มันก็ทำให้เราสื่อสารออกมาได้ ดีแล้วก็ เป็น จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ที่เราต้องการจะให้กับผู้ฟังได้รับรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงท้ายของรายการเราแล้วก็อยากให้คุณปกป้องช่วยฝากผลงานในช่วงนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ผลงานนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หนังสือความสุขของเด็กสมาธิสั้นนะครับซื้อได้ ร้านหนังสืออิสระทั่วไป แล้วก็ช่องทางออนไลน์ครับ ไม่แนะนำให้ไปงานหนังสือเพื่อซื้อนะครับไปซื้อหนังสือตามร้านหนังสือใกล้บ้านทุกคนจะเป็นประโยชน์กับโลกมากกว่า แล้วก็ ถ้าใครอยากอ่านงานเขียนของผมก็ ไปรอติดตามที่เพจ Facebook The Cloud ได้นะครับก็จะมีงาน ลงเรื่อยๆแล้วแต่ว่าช่วงนั้นได้ assign ว่าเขียนเรื่องอะไรครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณปกป้องมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจให้กับเราฟังนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากมาเล่าแบบนี้หรือมีข้อเสนอแนะติชมรายการก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ inbox page มนุษย์จุฬานะคะแล้วมาลุ้นกันว่ามนุษย์จุฬาสัปดาห์หน้าจะเป็นใครสำหรับวันนี้ยูมิและคุณปกป้องต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ